เหตุเกิดที่ใด ให้ดับที่นั่น เห็นไหม เหตุเกิดที่ไหนให้ดับที่นั่น นั่นมหาเหตุมัน นี่คือเหตุที่มันเกิดขึ้นเป็นภายนอกแต่เหตุจริงๆก็คือขึ้นก็เกิดขึ้นที่ใจของเรานี่แหละ นี่มหาเหตุมัน สุขก็อยู่ที่ใจทุกข์ก็อยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่อื่น สุขก็อยู่เมืองใจนี่ทุกข์ก็อยู่เมืองใจนี่ นี่มหาเหตุนี่มันเกิดจากนี้ทุกข์ก็เกิดจากใจ นี่คือรวมเข้ามา วกเข้ามาในกายนี้ก็คือใจ ใจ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 ดวงเดียวดวงนี้มันสุขมันทุกข์นั่นดับมันตรงนี้ หาวิธีดับมันให้ได้ มันไม่ไปทุกข์ภายนอกนะ มันไม่ไปสุขภายนอกนะ มันสุขมันทุกข์ที่ใจใจใจดวงนี้แหละ หาวิธีดับมัน ดับมันให้ได้เหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไม่หนีมันนะเพราะเหตุเกิดจากนี้จากใจนี้หนีมันไม่ได้ ต้องหาวิธีดับมันให้ได้ ดับใจให้ได้ สุขก็อยู่ที่ใจทุกข์ก็อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ได้อยู่ที่ผัวไม่ได้อยู่ที่เมียไม่ได้อยู่ที่พ่ออยู่ที่แม่อยู่ที่ลูกหรือวงศาคณาญาติอยู่ที่ใจของเรานี่เลยไม่ล่ะ ดับมันให้ได้ ดับสุขดับทุกข์ให้ได้ ให้เป็นจิตสว่างไสวให้ได้ แต่ว่าดับทุกข์ไปติดสุขก็ไม่ได้อีก มันต้องดับ สุขและดับทุกข์ให้ได้เพราะสุขก็เกิดขึ้นที่ใจ สักพักมันก็ทุกข์เห็นไหมล่ะ เราจะดับทุกข์สักพักหนึ่ง มันก็ทุกข์อีก คือเราดับทุกข์ได้ปั๊บ เราก็มีความสุข สักพักมันก็ทุกข์อีก เราถอนรากถอนโคนมันไม่ได้ไง มันอยู่ที่ใจนี่แหละหาวิธีดับมันให้ได้ดับแบบตลอดอนันตกาลเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก แล้วมันดับชั่วคู่ชั่วคราวที่เรียกว่านิพพานชั่วคู่ชั่วคราวดีได้ชั่วคู่ชั่วคราวแต่ถ้าดับถาวรเลย ดับแบบไม่ให้มันมีเชื้ออีกดับแบบพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก นี่ดับตลอดอนันตกาลคือดับเหตุตรงนี้ ตรงใจดวงนี้ ก็เลยพูดให้ฟัง นั่น